ตาดีแท้
ครับหกเจ็ดเก้าอยู่ต้นอยู่ต้นเสานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยเมื่อนี้พ่อไสวพารวยกะเดินทางมายังลานปูนาคนะครับเนาะลานทำปูนาคกะมือนี้เป็นมือสันวันดีนะครับเด้อคือเพิ่นสิยกเสาเอกขึ้นเนาะครับเนาะมือนี้ปูนาคเพิ่นที่ทำพิธีอ่าแล้วก็ อ่าทุกสิ่งอย่างกะเตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับเด้อมีแต่ถาว่าอ่าสิรอเวลาเท่านั้นนะครับเนาะคือมือเช้านี่พ่อไสวกับมาแตะเช้ามาเตรียมอ่าซอยเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะครับเนาะเพิ่นก็สิมาอ่าเฮ็ดเตรียมของเพิ่นขึ้นก็รอถ้าชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าสีได้ตัวได้ตัวใดตัวดีบ่ปูเพิ่นว่าเพิ่นสิอาจสิปล่อยมื้อนี้นะครับเนาะ เอา เอฟ ซี เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้ออ่า ก็สิอ่าเป็นตัวใดเฮาสิได้อันใดเฮาก็คอยฟังไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะอาจสิมีโชคมีลาภอันใดแน่นะครับเอาบาดนี้ก็อ่าอย่าลืมขอสำคัญครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามให้กับพ่อไสวนะครับเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยอันนี้ปูนาคเพิ่นกำลังที่ทำพิธีนะครับเด้อไปเฮาย่างไปเบิ่งครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดอันใดเพิ่นวิธีกรรมเพิ่นมีแบบใดคือวิธีพิธีกรรมเพิ่นก็อ่ามีตามแบบฉบับของโบราณโบราณนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดโบราณโบราณมาเห็นบ่ครับเพิ่น อ่า
เอาเอามองคอยขามาลุมมาโฮมนี่แหละเนาะ
อ่า เอา
แม่นละมองนี่แหละเนาะนี่ละ
เอา อ่ะ
ละมองนี่ละมองนี่ละ
เลขอยู่ไส้สามสองศูนย์นะคะท่านผู้ชม เลขอยู่ไส้สามสองศูนย์นะคะ เอฟ ซี เด้อเลขอยู่ไส้ปูนาเข้าสามสองศูนย์นะคะเลขอยู่ไส้เด้อค่ะ ค่ะผู้ใดสิจัดห้าน้อยไว้ก่อนก็จัดได้เด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ ค่ะสามสองศูนย์ค่ะ
ครับเนี่ยชัดเจนครับเนี่ย ชัดเจนเลย เอาพี่เอาฝ่ายสายสิญจน์ไม่นะมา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  หลวงพี่มาเอาฝ่ายสายสิญจน์มาด้วย อย่าข้ามเสาเด้อ
ค่ะก็อย่าข้ามเสาว่าซั่นค่ะปูว่าห้ามข้ามเสาเด้อว่าซั่น
ห้ามข้ามเสาแต่ละต้นให้เดินอ้อมมาเด้อลูกเด้อ
ค่ะมื้อนี้หลวงพี่โต้งเฮาก็ได้มาเป็น ประธานยกเนาะค่ะเป็นให้เป็นสิริมงคลเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็มาเป็นให้เป็นสิริมงคลแก่ลานธรรมปูนาคยกเสาเอกเสาโทมื้อนี้เด้อค่ะ
เอาจับต่อๆกันไปพี่น้องป้องไปทั้งหลายไผว่าจะไม่ยกเสาเอกซอยปูนาก็ไม่จับฝ่ายเด้อ
จับจับค่ะท่านผู้ชมจับไปช่วยกัน
มาจับจับจับไปเจ้าย่างก่อนสิจับ
เอา อืม
อืม
เจ้าย่างขอสิจับ
สร้างประจำตีนเสาเด้อสร้างให้มาประจำตีนเสาหรือผู้ชาย
เอา อันนี้ก็ทำเบิ้งความกันนะครับเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอามาโยกน้ำกันกับเจตูเด้อผุ่นไปพอใหญ่ไว้
เอา เอา เอาอันนี้พ่อพ่อสวัยก็เห็นเลขยังนี่ครับนี่อยู่ในนี่
นั่นเอาอีกแล้วพ่อใหญ่อยุสิ้
โอ สองศูนย์สามครับ
เป็นเลขอีกแล้วพ่อใหญ่ไว้อ่ะ
อ่า ก็เห็นแล้วครับนี่เป็นเลขอีหลีนี่ว่ามันตัวเลยครับสองศูนย์นะครับ
โอ้ยสองศูนย์สามต้นน่ะนะ
เออ เออ
สองศูนย์สาม ได้แล้วนั่นได้แล้ว
ได้แล้วพ่อได้แล้ว
ได้แล้ว
พ่อได้แล้ว อันนี้สองศูนย์นะครับเพื่อนเห็นนี่รูปรูปมากเลยค่อยไปเห็นเขารออยู่นะครับ อ่ะ
เลิกย่ามย่ามดีแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอายกซอยกันกับเจตูเด้อเจตูก็จับให้พี่ให้น้องอยู่นี่เด้อ
อ่ะ ขาเบิ้งนะครับเด้อว่าสิเฮาอะไรแต่เฮามาหยุดอยู่หมอง
น้ำกันเด้อค่ะ
สองศูนย์นี่นะครับเนาะมันขาดไปใช้บุเลขแต่ตัวหนึ่งครับ อยากนำหามอยากนำมาต่ออยู่ครับ อืมเบิ้งไปพร้อมกันนะครับเด้อ
สวัสดีค่ะเจตูจ้าสวัสดีนะจ้าสวัสดีค่ะเอาสาธุสาธุเอาพี่น้องสาธุสาธุเอาค่ะ นี่คือเสาเอกเสาโท
อ่าขอให้เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเอาให้ร่ำให้รวยไปพร้อมๆกันครับเมื่อนี้เป็นมือยกเสาเอกอ่าของปูนาคนะครับว่าลานทำปูนาคครับเนาะ เอา
ไล่มาไล่มากับมาเป็นเจตูนี่นะพี่น้อง
อ่ะ อืม
เบิ่งน้ำกัน
อ่า เอามาลัดเอาพี่ไปดอกคน
ไปให้พ้นรัศมีอีกค่ะ
เออ เอาลัดเอาพี่เด้อบันเด้อ อืม เอา ลัดเอาไปไกลพี่ละเฮา อืม พอเอาพอละละเอาเฮาอยู่ใกล้ๆอย่าไปอยู่ใกล้เด้อครับเด้อ
ชยันโตโพธิ
อุเลส
สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคเลอปราชิตปัง
เกสีเสอาภงโมคะเลอาภิเสเก ปัตโตปโมทาติปม ลังสุปะ ปะพาตัง
หกเจ็ดเก้าพี่น้องอยู่เสานะครับหกเจ็ดเก้า
ใส่ล่ะโอ้คือตาดีแท้
นะครับหกเจ็ดเก้าอยู่ต้นอยู่ต้นเสานะครับ
โอ้หกเจ็ดเก้าอีนี้ครับโอ้เห็นแล้วบ้านนี้
ครับหกเจ็ดเก้านะครับ
โอ้ครับครับเห็นแล้วบ้านนี้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อ่ะ
ปาทาคีเน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมะกะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทันเตสุนัขตังสุมังคลัง ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตทังพระมจาริสุปทากินะกายกรรมังวาจากรรมังปทากินะปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินะปทากินานิกาตวานลพันตเท ปาทากิเน ชยันโตโพธิยามูเลสากยานะนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปรายะคำยะคำวนะ เสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ทันเตสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
เตปทากิเนปทากินานิปัตตวานรภาตเต ปาทาคีเน
สาธุสา
ธุ
ส
สาธุ
ไอโย
ใจโย ใจโย
ครับสำหรับเลขอยู่ต้นเสานะครับหกเจ็ดเก้านะครับ
อ่าเบิ่งเอานะครับเด้ออ่าเห็นชัดเจนแล้วครับเนาะ หกเจ็ดเก้านะครับเด้อได้เห็นบ่ครับ
เก้านะครับ
อ่า
เดี๋ยวค่อยเบิ่งที่หลังนะครับให้เพิ่นถมแล้วก็นะครับ ให้เพิ่นเอาไส้เอาหยังลงให้แน่นๆก่อนครับพี่น้อง
ชัดเจนนะครับเด้อหกเจ็ดเก้านะครับเด้ออ่าอยู่ข้างเสาหั่นเนาะครับเนาะ
เป็นการบังเอิญอยู่แล้วนะครับ สร้างกับจักไปเขียนได้จังได้สิ่งที่พี่น้องครับหกเจ็ดเก้าอยู่หันพี่น้อง
เก้าห้าเก้า สามตัวตรงนะครับเพราะเอาเอาไว้ สองตัวตรง เด้อ
มีเหรียญ แล้วก็ลูกแก้วนี่นะคะปูหนาใส่มือ
เอา ครบหมดตัวอย่างเอา
มือนี่เห็นโตแดงเลยค่ะหกเจ็ดเก้า
นะอ่าถูกเอา
สาธุสาธุ
เสานี่ล่ะมือนั่นแดงจึ้งครึ่งมือนี่คือบ่แดง
พี่น้องเห็นบ่ครับนั่นอาจจะเป็นปากกาดำนะครับ
กูแล้วบ่เว้าดอกเฮาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อดีใจหลายค่ะ ค่ะมาแล้วแต่เฮาแม่นจ้ะแล้วแต่เฮาสิเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
เจ็ดเก้าอ่ามาเดี๋ยวเสาโทเสาโท
เสาโทเสาโท เอาไป
บันนี้มาเสาโท
อยู่นี่หกเจ็ดเก้านะครับ ไปเบิ้งอีกเสาโทนะครับพี่น้องครับ
อันนี้คือเสาเอกคือเสาที่หนึ่งนะครับเสาเอกคือเสาที่หนึ่งนะครับ